ขอสวัสดีชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมธุรสโหราพยากรณ์ ดิฉันจะพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุน ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยใช้โหราศาสตร์ไทย ซึ่งจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมเพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการพยากรณ์แบบส่วนตัว ซึ่งจะมีรายละเอียดเฉพาะบุคคล สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะที่ไลน์ ไอ ดี ศูนย์หกสามศูนย์เจ็ดแปดศูนย์สามห้าสี่ พยากรณ์สดโทรไลน์ใช้เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมง ถามได้ไม่จำกัดคำถาม ค่าบูชาครูท่านละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท รับพยากรณ์ทุกวันทั้งในและต่างประเทศตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม การเคลื่อนที่ของดวงดาวบนท้องฟ้า สถิตเข้าสู่ลัคนาราศีภายใต้เรือนภพต่างๆมีความหมายดังนี้ค่ะ พระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพสหัชชะ ได้ยกเข้าสู่ราศีกันภายใต้เรือนภพพันธุตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ท่านจะมีโอกาสพบปะพูดคุย ไปมาหาสู่กับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องของท่านมากยิ่งขึ้น ได้พึ่งพาอาศัยกันมากขึ้น และท่านจะมีโอกาสได้ทำธุรกรรม เอกสารสัญญาอันเกี่ยวข้องกับทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ที่ดิน อาคารสถานที่ บริษัทห้างร้าน หรือยวดยานพาหนะต่างๆค่ะ จากนั้นดาวพระอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีตุลภายใต้เรือนภพปุตตะตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นนิจ ในระหว่างนี้หากท่านจำเป็นต้องขับขี่ยวดยานพาหนะ ขอให้ใช้ความระมัดระวังตลอดการเดินทางนะคะ และหากมีเรื่องราวสำคัญที่ต้องตัดสินใจ ขอให้ท่านพิจารณาให้รอบคอบก่อนการตัดสินใจค่ะ พระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพอริและลาภะ ดาวพระอังคารได้ยกเข้าสู่ราศีตุลภายใต้เรือนภพปุตตะตั้งแต่วันที่ สิบสอง กันยายน ถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นประสำหรับท่านที่มีลูกหลานบริวารลูกน้อง ขอให้ระมัดระวังการมีปัญหาขัดแย้งกับลูกหลานบริวารบางคน หรือมีโอกาสที่พวกเขาอาจเจ็บไข้ได้ป่วยได้ค่ะ และมีโอกาสเจอคู่กรณีเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าค่ะ จากนั้นดาวพระอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกภายใต้เรือนภพอริตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ถึงวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ด้วยอิทธิพลของดวงดาวจะส่งผลให้ท่านมีความเข้มแข็งมีความอดทนในการทำงานมากยิ่งขึ้น ท่านจะสามารถรับมือกับอุปสรรคและปัญหาต่างๆที่เข้ามาได้เป็นอย่างดี จะมีชัยชนะเหนือศัตรูคู่แข่งขัน และในระหว่างนี้ท่านจะมีเครดิตดี ท่านที่ทำธุรกรรมกู้ยืมเงินกับสถาบันการเงินต่างๆ จะมีโอกาสได้รับการอนุมัติค่ะ ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมถุน และเป็นดาวประจำเรือนภพพันธุ ดาวพระพุธได้ยกเข้าสู่ราศีตุลภายใต้เรือนภพปุตตะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุข ส่งผลให้ท่านจะมีจิตใจที่แจ่มใสร่าเริงมากยิ่งขึ้น และมีโอกาสได้รับโชคจากการเสี่ยงโชค การเงินหมุนเวียนดีค่ะ และท่านที่มีครอบครัวมีลูกหลานบริวาร ในระยะนี้ท่านจะได้ใกล้ชิดกับพวกเขาเหล่านั้นมากยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์ในครอบครัวดีค่ะ และยิ่งส่งผลดีกับท่านที่ทำงานประจำ รับราชการหรือรัฐวิสาหกิจ ท่านจะโชคดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน ท่านจะเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาค่ะ จากนั้นดาวพระพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ภายใต้เรือนภพอริตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ท่านจะมีความขยันขันแข็ง มีความอดทนทำงานมากยิ่งขึ้น ท่านจะบริหารงานได้ดี แก้ไขปัญหาต่างๆเก่ง ลูกน้องบริวารให้การช่วยเหลือสนับสนุน และในระหว่างนี้ท่านจะมีโอกาสปรับปรุงซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัย หรือยวดยานพาหนะต่างๆ แต่ขอให้ระมัดระวังการมีปัญหาขัดแย้งกับผู้อื่นค่ะ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำการงานและความรักของชาวลัคนาราศีเมถุน ดาวพฤหัสบดีได้ยกเข้าสู่ราศีกรกฎภายใต้เรือนภพกดุมภะตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด ในเรื่องของการงาน หน้าที่การงานดีค่ะ ท่านจะได้รับรายได้และผลตอบแทนที่ดีจากอาชีพการงานของท่าน หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ท่านจะมีกำไรจากการค้าการลงทุน ส่วนในเรื่องของความรัก สำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ท่านกับคู่ครองจะได้ช่วยเหลือกันในเรื่องของการงาน การเงิน ได้ช่วยเหลือกันในเรื่องของการทำมาหากิน และจะยิ่งส่งผลดีกับท่านที่ทำงานร่วมกับคู่ครองค่ะ ส่วนคนโสดจะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ เป็นคนมีทรัพย์สิน มีหลักมีฐาน มีฐานะดีค่ะ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพปุตตะและวินาศ ได้ยกเข้าสู่ราศีสิงห์ภายใต้เรือนภพสหัชชะตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน ถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ในระหว่างนี้ท่านจะมีโอกาสเดินทางท่องเที่ยว จะมีความสุขสนุกสนานกับการเดินทาง หรือท่านจะได้ไปร่วมงานเลี้ยง งานรื่นเริง งานสังสรรค์ต่างๆมากยิ่งขึ้น และท่านที่มีลูกหลานบริวาร ความสัมพันธ์ดีค่ะ ท่านจะได้ใกล้ชิดกับลูกหลานบริวารมากขึ้น จะมีโอกาสร่วมเดินทางไปด้วยกัน หรือได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นค่ะ จากนั้นดาวพระศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีกันภายใต้เรือนภพพันธุตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นนิจ ส่งผลให้ในระหว่างนี้ท่านจะชอบอยู่แบบเงียบๆ อยู่แบบสันโดษ และขอให้ท่านระมัดระวัง การมีปัญหาขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือญาติพี่น้องบางคน หรือมีโอกาสได้เข้าไปจัดการแก้ไขปัญหาบางอย่างเกี่ยวข้องกับทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์ต่างๆค่ะ ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพมรณะ ได้ยกเข้าสู่ราศีกุมภายใต้เรือนภพสุภะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถิตถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่งผลให้ในระหว่างนี้ท่านจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือเปลี่ยนแปลงภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี เปลี่ยนแปลงไปสู่ความเจริญก้าวหน้า ในบางท่านจะมีโอกาสโยกย้ายถิ่นฐาน ในบางท่านจะมีโอกาสได้รับมรดกเป็นทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์บางอย่างค่ะ ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพสุภะ ได้ยกเข้าสู่ราศีกุมภายใต้เรือนภพสุภะตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถิตถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ส่งผลให้ท่านจะคิดถึงเรื่องของอนาคตมากยิ่งขึ้น และท่านจะเป็นที่พึ่งพาอาศัยได้ช่วยเหลือดูแลผู้อื่นมากขึ้น หน้าที่การงานจะมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น และในระยะนี้ท่านจะมีโอกาสศึกษาหาความรู้ เพื่อพัฒนาศักยภาพของท่าน ให้มีความรู้ความสามารถมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับครั้งนี้ดิฉันขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ดิฉันขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลมาเทมา สุขภาพกายใจสมบูรณ์แข็งแรง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ